เธอเป็นเด็กปั๊ม แล้วปรากฏว่ากรกนกเนี่ยอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปั๊มเนี่ยไปรับเด็กปั๊มมาอีกคนหนึ่งเห็นบอกชื่อว่านายสรุตอายุแค่ยี่สิบห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคงจำได้ทีมงานมีภาพที่ป้ากรกนกถ่ายรูปกับไอ้เจ้าสรุตอะเปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งสิทีมงาน เอามาขึ้นมาเป็นจอที่สอง คือเหตุการณ์ครั้งนี้วันที่เกิดเรื่องเขาบอกสรุตเนี่ยคุณผู้ชมฮะเดินตามทางด้านของป้ากรกนก
ค่ะ
เพื่อจะเข้าไปฆ่าชิงเงินเพราะป้ากรกนกเนี่ยแกจะเก็บเงินปั๊มจำได้ใช่ไหมฮะขอย้อนวงจรปิดตอนที่สลุดมันเดินตามป้าไปที่ห้องนอนหน่อยแล้วตัวสลุดเนี่ยคดีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราไปตามก็พบว่าสลุดเองเนี่ยมันก็เคยเหมือนกับก่อนหน้านี้ป้ากรกนกเคยบอกกับเจ้าของปั๊มว่าพฤติกรรมไม่น่าไว้ใจนะ
ใช่
มันเคยมีเรื่องเงินหายแล้วปั๊มก็ให้โอกาสสรุต
ค่ะ
จนกระทั่งก่อนป้าจะโดนแทงตายคาห้องป้าก็เก็บเงินปั๊มแล้วเดินกลับเข้าไปที่ห้องนอนวงจรปิดก็เห็นว่าสลุดเดินตามหลังไปจนในที่สุดเนี่ยเจ้าของปั๊มโทรศัพท์หากรกนกแต่ไม่รับสายเลยเปิดวงจรปิดก็เห็นว่าสลุดเดินตามป้าไปและเขารู้เลยว่าต้องเกิดเรื่องร้าย
ค่ะ
สุดท้ายสลุดฆ่าทิ้งจริงๆฮะกลับมาตรงนี้สลุดเองเป็นกะเหรี่ยง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากคดีนี้วันนี้วงจรปิดเพิ่มเติมคดีสำคัญที่กรกนกถูกฆ่าแทงสามแผลที่หน้าอกวงจรปิดจะเห็นข่าวนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสลุดกำลังจะหนี
ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นเบาะแสสำคัญนะคะ ที่ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วนายสรุตเนี่ยน่าจะหนีไปทางไหนอย่างไรนะคะ จุดที่เกิดเหตุค่ะ ก็คือจุดที่ห่างจากปั๊มแก๊สประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ จุดนี้เป็นแถวๆบ้านคน ก็คือเป็นพยานที่วันนี้ได้พูดคุยกับทีมข่าวของเราน้องณัฐวุฒิปงลังกาด้วย ตอนเสียงหมาเห่าเนี่ยก็คือตอนประมาณ สองทุ่มห้าสิบแปด นาทีน่าจะเป็นหลังก่อเหตุ แล้วหมาเนี่ยอาจจะเห็นเหมือนคนหน้าตาแปลกๆชายแปลกหน้าเดินมาแถวนี้หรือไม่เนี่ยนะคะ
อืม นี่ นี่หมาไม่ได้เห็นผีนะฮะแต่เห็นไอ้ฆาตกร
ใช่ค่ะ
นี่และยังไงต่อเม
มันจะมีลักษณะคล้ายๆเงาคนอยู่ใน
นี่
ด้วย
แต่แปลกมากนะอันนี้ด้วยความเคารพผมเข้าใจว่าปั๊มเองเขาคงให้ข้อมูลกับตำรวจแหละ
อืม
ปกติเรื่องแบบนี้ส่วนใหญ่จะรีบให้ข้อมูลสื่อด้วยแต่ปั๊มเนี่ยไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือสื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอาจจะด้วยอะไรก็สุดแล้วแต่หรือเคยให้โอกาสสลุด
ค่ะ
และสุดท้ายไอ้สลุดมันก็จะมาฆ่าคนในปั๊มซะเองเนี่ยนะ
ใช่
นี่เข้าใจว่าสลุดใช่ป่ะ
ใช่ ก็น่าจะเป็นเป็นสรุตหรือไม่ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกล้องวงจรปิดต่อไปที่จะให้คุณผู้ชมเห็นแล้วมันจะชัดกว่านี้ด้วยว่าเห็นข้างหลังแล้วแบบมีการสะพายเป้อะไรไป
อ่ะต่อมาเลยครับ
อ่ะหลังจากนั้นค่ะ หลังจากหมาเห่าแล้วก็มาเห็นเงาคนอยู่แถวๆตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าตอนสี่ทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ อันนี้เป็นพยานแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านในบริเวณจุดที่เห็นกับผู้ต้องสงสัยผ่านมาเนี่ย คุณสยาม คุณสยามตอนนี้กำลังจะเหมือนกับว่าเอาถุงขยะออกมาทิ้ง แล้วก็มีไฟฉายส่องที่หัวเนี่ยนะคะ ถือถุงขยะออกมาแล้ว แล้วปรากฏว่าระหว่างนี้เนี่ยคุณสยามบอกว่าเออ มันได้ยินเสียงนอกจากหมาเห่าแล้วเนี่ย มันมีเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้แห้งเสียงดังคุณสยามก็เลยเดินถือถุงหญ้าแล้วส่องไฟฉายไปดู
อืม
ไอ้พงไม้ด้านซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมคะ ว่าเอ๊ะได้ยินเสียงมาจากแถวนี้
แป๊บหนึ่งนะไอ้โพรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กับปั๊มป่ะ
ไม่มันห่างมาประมาณ
เท่าไหร่
เจ็ ร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
อ๋อแสดงว่ามันฆ่าเสร็จแล้วมันน่าจะหนีมาตามป่า
เดินใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วไงต่อเม
แล้วก็จุดซ่อนตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่บริเวณเนี่ยที่เราตีกรอบข้างบนเพราะว่าทางด้านลุงสยามแกได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้แห้งแกก็เลยออกมาส่องเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเป็นคนร้ายหรือเป็นคนหรือเป็นอะไรหรือไม่แกก็เลยมาส่องส่องดูเนี่ยนะคะหลังจากนั้นค่ะช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีต่อเนื่องตรงนี้นะคะทางลุงสยามแกก็พยายามจะส่องไฟฉายหาต้นทางของเสียงเพราะแกเนี่ยได้ยินเสียงว่าเอ๊ะเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยเห็นเงาเห็นไหมเห็นเงาไหมคะ
อ๋อเออ
เนี่ยเงาเป็นเงาคนเดินโผล่ออกมาระหว่างที่ลุงสยามแกส่องไฟฉายดูตรงนี้เนี่ย
น่าจะเป็นสลุดเพราะมันออกมาจากป่าใช่ไหม
ใช่ออกมาจากป่า
อ่ะแล้วไงต่อครับเมย์
แล้วลักษณะเนี่ยก็คือทางด้านของผู้ต้องสงสัยคนนี้เขาจะมีเดี๋ยวจะเห็นภาพตัวที่ชัดนะคะจะเห็นลักษณะด้านหลังคือใส่เสื้อยืดสะพายกระเป๋าด้านหลังกางเกงยีนออกโทนสีฟ้าครามใส่รองเท้าแตะแล้วก็มีผ้าบางอย่างโพกหัวหรือคลุมหัวเดินออกมาจากโพรงรกตรงหญ้าเนี่ยค่ะภาพเนี้ยจะเห็นชัดว่าข้างหลังเนี่ยเขามีการใส่เสื้อแล้วก็มีการสะพายกระเป๋าด้านหลังเนี่ยนะคะแล้วก็พยายามเดินหันหลังให้ลุงสยามไม่ได้หันมาคุยอะไรด้วยเหมือนกับว่าลุงเอาไฟส่องเนี่ยแกก็เดินหนีแบบนี้ค่ะนี่เป็นภาพที่ชัดที่สุดของผู้ต้องสงสัยที่เดินออกมาจากโพรงหญ้านะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งค่ะสี่ทุ่มสามสิบสามนาทีค่ะจะเห็นชายต้องสงสัยคนนี้เนี่ยภาพนี้นี่ค่ะก็จะเห็นลักษณะค่อนข้างชัดแต่จะเห็นว่าเขาเนี่ยเอาเหมือนผ้าเนี่ยปิดบังใบหน้าเอาไว้เอาผ้าเนี่ยโพกที่หัวตอนที่เดินผ่านกล้องวงจรปิดก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าจุดนี้มีกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อจะหลบหนีเบาะแสที่ได้ก็คือกล้องวงจรปิดจุดนี้เนี่ยจุดที่ทางด้านผู้ต้องสงสัยคนนี้เดินไปน่าจะเป็นถนนเส้นทางเรียบทางรถไฟผ่านข้างวัดค่ะลักษณะของเขาก็คือการสะพายเป้แล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมหัวออกไป หลังจากนั้นนะคะกล้องวงจรปิดตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวต่อเนื่องที่จะเห็นชายต้องสงสัยคนนี้แหละเดินไปทางถนนเรียบทางรถไฟค่ะก่อนที่จะไปโผล่ท้ายชุมชนนะคะซึ่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีเสียงหมาเห่ากันโชคแล้วก็จะเห็นเขาเดินออกไปด้วยผ่านป้อมตำรวจและเดินพ้นกล้องวงจรปิดไปค่ะนี่ก็จะเป็นเบาะแสที่น้องณัฐวุฒิปงลังกาวันนี้ได้มาว่าเส้นทางหลบหนีของเขาไปในจุดไหนอย่างไรแล้วมีไปการไปซ่อนตัวแถวพงหญ้าด้วยเนี่ยแหละค่ะ นี่เป็นกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ได้มานะคะซึ่งจากเบาะแสตรงจุดนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นทางด้านตรงป่าหญ้านี่ที่คุณผู้ชมเห็นเขามีการไปหลบซ่อนตัวตรงจุดนี้ใช่ไหมคะวันนี้ณัฐวุฒิปงลังกาค่ะก็เลยลงไปจุดที่มีการซ่อนตัวตามกล้องวงจรปิดของชายต้องสงสัยคนนี้นี่ปรากฏว่าน้องณัฐวุฒิค่ะไปดูแล้วไปเจอแถวพงป่าหญ้าซอยติดกับปั๊มแก๊สห่างกันไม่ถึงประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยนะคะปรากฏว่าโพรงหญ้าตรงนี้มันเป็นซอยส่วนบุคคลค่ะแล้วก็เป็นบ้านครอบครัวเครือญาติอยู่ประมาณ สี่ห้า หลังคาเรือนนะคะลักษณะทางเข้าไปนี่ที่คุณผู้ชมเห็นจะมี barrier สีส้มเหมือนเขามีการซ่อมทางอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็มีเหมือนพื้นเป็นดินลูกรังนะคะมีหญ้ารก แล้วก็เป็นจุดที่ทางด้านของลุงสยามตามกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ที่น้องณัฐวุฒิชี้ไปเนี่ยเหมือนไปซ่อนอยู่ในพงหญ้าตรงนี้หรือเปล่าซึ่งณัฐวุฒิเนี่ยเข้าไปตรวจสอบตรงนี้นะคะจะเห็นว่าลักษณะพงหญ้าตรงนี้มันเป็นหญ้ารกสูงแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ที่มีเครือเถาวัลย์ปกคลุมค่ะแล้วก็สังเกตมีแนวหญ้าล้มอยู่ตรงนี้ด้วยวันนี้น้องณัฐวุฒินะคะมีการเปิดหน้ามาให้ดูด้วยว่าจุดที่คาดว่าชายต้องสงสัยเข้าไปซ่อนตัวตามภาพกล้องวงจรปิดเป็นจุดไหนอย่างไรและเข้าไปซ่อนตัวนานแค่ไหนค่ะเดี๋ยวมีน้องณัฐวุฒิปงลังกาเปิดหน้ามาอธิบายจุดที่ซ่อนตัวให้เราฟังหลังจากเป็นจุดที่เจอในกล้องวงจรปิดที่ลุงสยามไปเจอเมื่อคืนค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับจุดนี้คือพยานบอกว่าเห็นคนปริศนานะครับมีการเดินออกจากพุ่มหญ้าตรงนี้ซึ่งตอนนี้ผมจะลองทดสอบนะครับว่ากรณีกล้องเนี่ยเรากดลงนิดนึงแทนมุมสายตานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองหลบดูจุดแรกนะครับถ้าผมหลบอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก้มหัวลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะแทบจะมองไม่เห็นยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนตามที่พยานเห็นเนี่ยช่วงประมาณสี่ทุ่มกับห้าทุ่มเนี่ยนะครับถ้าหลบเนี่ยในจุดแรกไม่เห็นแน่ๆนะครับและจุดที่สองถ้าผมขยับเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนี่ยต้นไม้บังบังมิดเลยเห็นไหมฮะก็คือสามารถหลบซ่อนตัวนั่งอยู่ในนี้ได้นะครับแล้วก่อนที่จะมาตรงนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือนทางเตียนไปแล้วนะฮะแต่ว่าชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ไม่ไม่มีใครเดินผ่านนะครับเพราะเนื่องจากตรงนี้มันเป็นป่าหญ้าทั้งหมดแล้วมันเดินทะลุมาจากโซนหลังปั๊มได้คุณผู้ชมครับกล้องตรงนี้มาลองลองเลาะมานะครับจะเห็นตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนแนวหญ้าล้มแล้วก็ต้นไม้หักนะครับเนี่ยเป็นทางเดินเข้ามาตรงจุดที่ผมอยู่แล้วก็ก่อนที่จะเดินหักเลี้ยวเข้าไปแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ด้านในตรงนู้นนะครับ ซึ่งถ้าซ่อนอยู่ในเนี้ยยังไงก็ไม่เห็นเพราะเนี่ยคล้ายๆเหมือนเป็นต้นหญ้านะครับลงมาปกคลุมแบบนี้แล้วก็บวกกับตัวเนี้ยแค่นั่งตรงนี้นะครับก็ไม่มีใครเห็นแล้วนะครับที่สำคัญตรงนี้คุณผู้ชมขยับมาดูจะมีลักษณะเหมือนซองบุหรี่นะครับตกอยู่ตรงนี้หนึ่งซองนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจนะว่าเป็นบุหรี่ยี่ห้ออะไรแต่ไม่ใช่ของไทยนะครับเนี่ยครับหนึ่งซอง นะครับเป็นซองใหม่ๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ด้านในเหมือนจะมีขวดน้ำอีกขวดหนึ่งนะครับตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมนู่นนะครับอีกขวดหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของผู้ต้องสงสัยหรือไม่เพราะว่าในวันนั้นตามภาพที่เห็นนะครับก็คือว่าจะปรากฏภาพของชายต้องสงสัย เดินออกจากแนวป่า นะครับเนี่ย ครับออกมาตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ผ่านบ้านคนตรงนู้นออกไปนะครับก่อนที่จะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ตลอดทาง
อ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือตอนนี้ยังไล่ล่าไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจก็คือลุงสยามใช่ไหมคนที่หิ้วของออกไปแล้วได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วกำลังสงสัยว่าเฮ้ยตรงจุดนี้น่าจะเป็นคนร้ายเดินลัดเลาะมาแล้วเพื่อเตรียมจะหนีลุงสยามว่ายังไงวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะลุงสยามพูดคุยกับน้องณัฐวุฒิปงลังกานะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีการตัดหญ้าแกตัดตอนคืนเพราะมันไม่ร้อนและแกก็จะถือถุงขยะออกมาทิ้งเนี่ยแหละปรากฏแกได้ยินเสียงตอนแรกก็เสียงหมาเห่าแล้วตอนหลังเนี่ยเป็นเสียงกรอบแกรบเหมือนคนเดินเหยียบหญ้าแห้งอะค่ะปรากฏว่าแกก็ไปดูและแกก็เจอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยออกมาจากพงหญ้า ตรงเสาไฟฟ้าที่หญ้ารกเนี่ยแหละเขาบอกว่าลักษณะของผู้ชายคนนี้คือเหมือนใช้ผ้าคลุมหัวเพื่อปิดบังใบหน้าค่ะตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายก็คิดแค่ว่าเอ๊ะคนแปลกหน้าคนนี้จะเป็นโจรไม่โจรก็ตำรวจแล้ววะปรากฏว่าให้ลูกสาวค่ะหลานสาวไปดูกล้องวงจรปิดซิปรากฏได้ออกมาตามภาพมันมีคนเดินผ่านจริงๆค่ะแล้วปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นลุงสยามถึงมารู้ว่ามีการแทงกันในปั้มน้ำมันซึ่งจุดบ้านแกเนี่ยมันเดินลัดเลาะออกมาจากทางหลังปั๊มได้แล้วมาผ่านซอยบ้านแกได้ลักษณะเดียวกันกับคนที่เป็นนายสรุตแกก็เลยบอกว่าเอ๊ะแต่ก็แปลกเหมือนกันนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมีการแทงกันตอนสองทุ่มมาหลบซ่อนตัวอยู่ตรงป่าหญ้ารกนี่นานเหมือนกันนะเพราะว่าลุงแกมาเจอตอนสี่ทุ่มกว่าเท่ากับว่ามาซ่อนตัวอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสองชั่วโมงทีเดียวค่ะมีเสียงของลุงสยามค่ะ
อืม
ไปก่อนจะถึงตรงที่นั้นผมได้ยินเสียง
ครับ
เสียงมันเดินแต่มันไม่ใช่หมาเดินแต่มันเดินดังดังสองที่เองดังเหมือนคนเดินอ่ะ
ครับครับ
แต่ว่า เสียงมันมันไม่เหมือนสี่ขามันดังกึบกึบเงี้ย
เหมือนเหยียบหญ้าแห้ง
อ่าเหยียบหญ้าแห้งมันแต่มันดังแต่มันดังกว่าคนหมาปกติ
ครับ
ผมก็เลยส่องไฟไป
ถึงถึงกวาดไฟ
ใช่
ตอนที่กวาดไฟนี่เห็นเห็น
แล้ว ไม่เห็นครับเพราะข้างนอกมันเป็นป่าทึบเลยไม่เห็นแล้วครับ
อ่ามีแต่หญ้า
ใช่มันมันมันเป็นป่าต้นไม้ทึบหมด
ครับ
ผมก็เลยขยับเข้าไปอีกผมเดินขยับเข้าไปอีกแล้วผมไม่ได้ยินอีกผมก็เลยส่องไปอีกพอส่องไปอีกปุ๊บผ่านมาอีกทีมันโผล่หน้าแล้ว
ก็คือเหมือนพยายามเดินหนีเราเลย
ใช่
เห็นเห็นแต่ข้างหลัง
ข้างหลังอย่างเดียวไม่มีการมองหน้ากลับมาเลยครับเดินตรงดิ่งไปเลย
ครับแต่ลักษณะเหมือนในภาพนี่เหมือนเอาอะไรโพกโพกคลุมหัวหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมันเป็นหมวกหรือว่าเป็นผ้า
มันเป็นมันเป็นอะไรสักอย่างเราผมที่แรกผมคิดว่าเป็นผีเลยนะผมคิดว่าไม่ใช่คนด้วยซ้ำไป
อ๋อที่แรกคือเราเราในใจลึกๆคือเรา
เพราะมันกลางวันยังไม่มีใครเข้าไปเลยเรื่องเรื่องกลางวันเนี่ยยังไม่มีใครเข้าไปเลย
อ๋อ ครับ
แล้วมันไม่สามารถเข้าได้ถ้ามันไม่เดินแบบตั้งใจเดินหนีเข้ามา
อย่างอย่างพื้นที่ตรงนี้ถามว่ามันมันเป็นรอยต่อเนี่ยสามารถทะลุไปได้หมดถ้าถ้ายิ่งยิ่งคนที่อยากจะหลบเนี่ยมันไปได้หมดถูกไหม
มาเส้นนี้ตัน
ตัน
ตันเลยเพราะเดินเข้าตรงนี้เสร็จบ้านหมดบ้านทั้งหมดเลย
มันเลยต้องใช้ป่าแนวนั้น
เนี่ยมีแค่ป่าตรงนี้เนี่ยแล้วก็ตันอยู่แค่นี้เนี่ยต้องออกต้องออกอย่างเดียวเท่านั้นเข้ามาแล้วต้องออกอย่างเดียวถ้าคนไม่รู้นะ
วันวันนั้นโทษทีรู้รู้ข่าวไหมว่าที่ปั๊ม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ด้วย
ไม่ไม่รู้ครับผม
อ่าว่ามีเกิดเหตุใครทำอะไรกัน
ใช่ ไม่ทราบเลยครับ
ครับมารู้อีกทีก็แค่ว่าเราเห็นไอ้คน
แล้วเห็นแค่นี้แล้วเราก็บอกเขาบอกกับคนเด็กข้างๆบ้านเขาไม่เชื่อหรอกครับไม่มีใครเชื่อหรอก
จากรูปพรรณสันฐานนี่คือถ้าเห็นแค่แนวข้างหลังเนี่ยมองออกไหมว่าโทษทีว่าเป็นกะเหรี่ยงคนคนเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่เลยครับ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับ
อืม
เพราะหัวยังไม่เห็นเลยเพราะมันมืดผมผมถึงได้เอาไฟส่องขึ้นส่องตามหลังตลอด
ครับเพราะมันคลุมด้วย ตะโกนไหมได้ตะโกนถามไหมส่องไป
ถ้าตะโกนวิ่งแน่นอนเพราะท่าเดินท่าทางเดินอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็แค่ได้แค่ส่อง
ไม่ไม่วิ่ง ได้แค่ส่องช็อกอยู่ครับ
อืมว่าใครมาทำอะไรเนี่ย
เพราะผมมั่นใจใช่มัน มันไม่สามารถเดินได้
ครับแต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนที่เราจะรู้จักกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนครับ
เพราะว่าคนแถวนี้เห็นว่าบ้านมันน้อยแล้วรู้จักกันหมด
ใช่ใช่รู้จักกันหมดครับ
อืม
ก็พี่ทั้งหมดนะครับแถวเนี้ยมีแต่ญาติครับ
ครับ ครับ
ผมเดินไปก่อนจะ
นี่ครับอ้าวทั้งหมดนี้ตำรวจยังจับไม่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ